สวัสดีครับผม นี่มาขนส่งครับ ขนส่งอำเภอปราสาท มาเฮ็ด ต่อภาษีรถครับ ต่อภาษีรถไอ้มอเตอร์ไซค์ครับผม ครับแล้วเข้าไปต่อครับนี่ เขาก็เปิด เขาก็เปิดครับนี่ แล้วสิได้คิวบัตร บัตรคิวที่เท่าไหร่ครับเบิ่งๆ ต้องไปกดบัตรคิวนำครับผม อ่าโอเคครับได้บัตรคิวที่ บัตรคิวแรกเลยครับผม นั่งถามก่อนแป๊บนึง อ่านั่งถามครับแป๊บนึงครับ
เชิญหมายเลขบีสองที่ช่องบริการสองค่ะ
อ่าโอเคครับเรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศ
เชิญหมายเลขบีสามที่ช่องบริการสองค่ะ
อ่าต่อภาษีเรียบร้อยแล้วครับ ภาษีภาษีรถมอเตอร์ไซค์ครับผม ภาษีมอเตอร์ไซค์นี่มัน ต่อปีครับ ร้อยหนึ่งครับร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยบาท คันเราเกินเราขาดไปเดือนหนึ่งเราก็เขาก็ปรับบาท เดือนละบาท กับบรรยากาศ มัน มันสิมีมันสิมีภาษีกับพรบด้วยครับมันบ่คือกันเด้อ ครับ นี่เขาเอิ้นเขาเอิ้นเขาเอิ้นพรบครับนี่พรบพรบรถมอเตอร์ไซค์ คันเราสิต่อภาษีมอเตอร์ไซค์นี่ จั่งซี้ครับเราต้องต่อพรบก่อนนะครับพรบนี่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทครับ มันมันแล้วแต่ซีซีรถรถ คันซีซีรถ ร้อยยี่สิบขึ้นไปมันก็สามร้อยเจ็ดสิบ คันซีซีรถมอเตอร์ไซค์ ร้อย ร้อยสิบเก้าเนี่ยเสียประมาณ สามร้อยยี่สิบกว่าบาทยี่สิบสี่บาทครับ ต้องต่อพรบก่อนพรบมอเตอร์ไซค์นี่คือคือเป็นภาคบังคับเด้อครับ ต้องต่อต้องต่อพรบ ต่อพรบเสร็จปึ๊บ แล้วจั่งสิมาต่อภาษีได้ครับพรบนี่หมายความว่า ไอ้มันเป็นไอ้เวลาเราประสบอุบัติเหตุนะครับ เขาสิใช้พรบตัวนี้แหละครับ เข้าโรงพยาบาลครับ ตัวนี้ ภาษีนี่บ่เกี่ยวเลยครับ ภาษีนี่เอาเอาเอาเงินเข้าหลวงครับ เงินเข้ารัฐ ภาษีนะ เออครับ ต้องทำพรบก่อน ไอ้ความรู้เล็กๆน้อยๆครับผม ความรู้เล็กๆน้อยๆก็เลยมาบอกมื้อนี้มาต่อภาษีครับ ภาษี พรบนี่เราต่อทางเน็ตก็ได้ครับ พรบต่อออนไลน์นะ ซื้อออนไลน์ ภาษีนี่ก็ซื้อออนไลน์ก็ได้ครับ ต่อทางออนไลน์ก็ได้ แต่ผมมาต่ออยู่ขนส่ง ไอ้คันเป็นคันเป็นรถยนต์นะครับเนาะ มันจะมีมันมันสิมีไอ้ พรบ พรบภาคบังคับ ต้องเฮ็ด แล้วก็ภาษี ภาษีก็ต่อ แต่ว่าพรบรถยนต์นี่มันมัน มันสิมีไอ้เขาเรียกว่า ภาคสมัครใจ หมายความว่าเฮ็ดประกันครับ ประกันภาคสมัครใจ หมายความว่าประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสองบวก ชั้นสามบวก ชั้นนั้นนี่ นี่เราสิเฮ็ดก็เราสิเฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้ครับ แต่ว่ามันมันสิมีพรบภาคบังคับเฮ็ดอยู่ครับ รถยนต์นะครับ ส่วนมากคันรถเขาบ่ได้ขี่ไปไสเขาก็เฮ็ดแต่พรบภาคบังคับซื่อซื่อเฮ็ดพรบไอ้ภาคบังคับนี่ มันจะคุ้มครองแต่ผู้ประสบเหตุ คุ้มครองแต่บุคคลนะครับ คุ้มครองแต่คนซื่อซื่อบ่ได้คุ้มครองรถ เว้าถึงรถยนต์นะครับนะ มันสิบ่ได้คุ้มครองรถยนต์ รถคู่กรณีก็บ่คุ้มครอง เขาก็เลยมีไอ้ประกัน ประกันภาคสมัครใจ ประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนี่แหละครับ อืมความรู้เล็กๆน้อยๆครับผมก็เลยเอามาบอกนำมาบอกก็มาขนส่งครับมื้อนี้บ่ได้ไปสวนครับผมมื้อนี้บ่ได้ไป ก็เลยมามาบอกเฮ็ดแล้วล่ะครับแล้วแล้วอ่าก็โอเคครับผมโอเคครับโอ้หนาวหนาวเออสายๆมาหนาวครับ สั่นเลยอ่าโอเคครับผมโอเคครับ มาต่อภาษีรถครับผมมอไซค์ครับ โอเคครับผมแล้วแล้วครับสิกลับแล้วครับ อยู่ขนส่งครับเนี่ยขนส่งปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับอ่าโอเคครับผมโอเคครับฝากติดตามนำนะครับเด้อ